ค่ะวันนี้นะคะ twenty-four Coffee ของเรานะคะถึงแม้จะเจอโควิดอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าวันวันนี้นะคะ เราก็ส่งตู้นะคะลำเลียงไปที่จังหวัดระยองนะคะ ทั้งหมด หก ตู้เลยนะคะ วันนี้นะคะดูสิกำลังขนกัน วุ่นวันวุ่นวันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะขายดิบขายดีมากๆเลยนะคะ ธุรกิจนี้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคนซื้อ ก็ได้กำไรคนขายก็ได้กำไรด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่แบ่งปันกันนะคะ เราแบ่งปันกันรวยนะคะ ธุรกิจนี้นะคะ ใครสนใจอยากทำธุรกิจแฟรนไชส์ของเรานะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ วันนี้ก็ เราก็ส่งของทุกวันเลยนะคะพูดง่ายๆว่าขายดิบขายดีนะคะและที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เรามีตู้กัญชาด้วยนะคะ ตอนนี้ก็โอ้โหเป็นเทรนด์ที่มาแรงมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ตู้กัญชานะคะออเดอร์ที่สั่งจองเข้ามานี่เยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ของ twenty-four นะคะ สามารถติดต่อเราได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ